สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ยังคงติดตามในส่วนของสถานการณ์ราคามันสำปะหลังตกต่ำนะครับซึ่งก็ เมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2567 นะครับ ก็มีชาวไร่มันสำปะหลังนะครับนำโดย นายกสมาคมไร่มันสำปะหลังประเทศไทยนะครับคุณลังสีไผ่สะอาดนะครับ ได้นำม็อบพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังประมาณ200คนนะครับจากอำเภอทองผาภูมิและก็อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีมายื่นข้อเสนอต่อรัฐบาลนะครับผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลงมารับหนังสือนะครับ ซึ่งในส่วนของการยื่นข้อเสนอนี้นอกจากจะยื่นข้อเสนอแล้วยังยื่นคำขาดให้รัฐบาลนะครับให้ดำเนินการ ให้เห็นผลนะครับให้แก้ปัญหาภายในระยะเวลาประมาณ5วันครับ โดยให้เวลาถึงวันที่26ธันวาคมนะครับถ้ายังไม่มีการดำเนินการใดๆนะครับก็จะขู่ยกระดับนะครับขู่ยกระดับการชุมนุมโดยระดมพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่มันทั่วประเทศนะครับ รวมพลหน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับเพื่อขอคำตอบนะครับก็ถือว่าเป็นทุกข์ของพี่น้อง เกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ ในส่วนของราคาตกต่ำนะครับ ซึ่งทางเกษตรกรนะครับมองว่าในส่วนของราคามันที่ตกต่ำเนี่ยนอกจากจะเป็นในเรื่องของการส่งออกที่ มีปัญหาในเรื่องจีนนะครับ มีนโยบายในเรื่องของการนำเข้ามันเส้นจากประเทศไทยลดลงนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของนโยบายการใช้น้ำมัน E20 เป็นน้ำมันพื้นฐานนะครับซึ่งในรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยได้มีนโยบายในการพัฒนาส่งเสริมการใช้น้ำมัน E20 เป็นน้ำมันพื้นฐานรวมทั้งมีการใช้ E85 ด้วยนะครับซึ่งก็สามารถที่จะซึมซับดูดซึมเอามันเส้นที่พี่น้องเกษตรกรหรือว่า ลานตากเนี่ยนำไปส่งโรงงานเอทานอลแต่พอปีนี้เนี่ยไม่มีนโยบายทางด้านนี้ก็เลยส่งผลทำให้ราคามันเนี่ย ลงแรงนะครับเพราะว่าพึ่งพาส่งออกอย่างเดียวนะครับก็เลยทำให้เกษตรกรเดือดร้อนโดยเฉพาะ ราคามันสำปะหลังในจังหวัดกาญจนบุรีบางพื้นที่ราคาต่ำสุดบาทหนึ่งนะครับบาทถ้วนนะครับที่ขายได้นะครับก็ถือว่าเป็นทุกข์แล้วก็ยื่นคำขาดให้ในส่วนของ รัฐบาลนะครับ ให้แก้ปัญหา ภายใน5วันนะครับก็คือตั้งแต่วันศุกร์ก็คือวันที่ 20 ยื่นหนังสือนะครับ มาเรียกร้องประมาณ200คนนะครับพร้อมกับรถ6ล้อบรรทุก มาตามนั้นครับรถ6ล้อบรรทุก หัวมันสดมาคันหนึ่งนะครับมาประท้วงด้วย เดี๋ยวมีมาตรการเทมันสำปะหลังนะครับ <laughs> ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้มีการดำเนินการอะไรนะก็คือ พี่น้องเกษตรกรมาพร้อมกันประมาณ200กว่าคนนะครับจากอำเภอไทรโยคแล้วก็อำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับพร้อมกับรถบรรทุก6ล้อบรรทุกมันมาคันหนึ่งนะครับรวมตัวกันแล้วก็ยื่นหนังสือนะครับ ให้ยื่นแล้วก็ขอคำตอบภายในวันที่26นะครับ ภายในวันที่25นะครับถ้ายังไม่ได้มีคำตอบใดๆก็จะมีการรวมตัวกันที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับยกระดับขึ้น ก็อาจจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดอื่นนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับมาด้วยนะครับ นี่คือชาวไร่มันให้เวลารัฐบาล5วันนะครับขู่รวมพลหน้าทำเนียบ 26 ธันวาถ้าไม่ได้รับการตอบรับนะครับ ไปดูในส่วนของ มาตรการที่ทางพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่มันจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของ พี่น้องชาวไร่มันทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับเห็นด้วยกันทุกคนนะครับก็คือมีประเด็นที่ยื่นนะครับก็คือเรื่องแรกก็คือขอรัฐบาลประกันราคารับซื้อหัวมันสำปะหลังหน้าโรงงานที่กิโลกรัมละ 2.50 บาทนะครับเชื้อแป้ง 25% ตรงนี้ 2.50 บาทเชื้อแป้ง 25% นะครับแล้วก็ที่สำคัญทุกจังหวัดควรจะรับซื้อในราคาเดียวกันปัญหาหลักอีกตัวหนึ่งก็คือความเหลื่อมล้ำในเรื่องของราคามันสำปะหลังครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีหรือว่า จังหวัดภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางภาคตะวันตกเนี่ยราคามันถูกกว่าทางด้านโซนอีสานค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็นอกจากจะเรียกร้องให้ซื้อ 2.50 บาท 25% ประกันราคาแล้วเนี่ยก็ควรจะรับซื้อใกล้เคียงกันทั่วประเทศนะครับ ทั้งนี้ถ้ามีการรับซื้อไม่ถึงก็ให้รัฐบาลจ่ายชดเชยส่วนต่างให้เกษตรกรเพื่อไม่ให้เกษตรกรขาดทุนนะครับ นี่คือในส่วนของ ข้อแรกนะพูดง่ายๆก็คือเป็นเรื่องการประกันราคานะครับ 2.50 บาทนะครับ ข้อ2ก็คือขอให้รัฐบาลช่วยผลักดัน E20 เป็นน้ำมันพื้นฐานนะครับ แล้วก็นำ E85 กลับมาใช้ใหม่ ให้ยกเลิกเบนซินออกเทน 91 ทันทีเพื่อช่วยให้โรงกลั่นเอทานอลได้ช่วยซื้อมันสำปะหลังมากขึ้นนะครับ ลดการพึ่งพาตลาดต่างประเทศเพื่อที่จะช่วยรักษาเสถียรภาพราคาหัวมันสำปะหลังไม่ให้ตกต่ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อเรียกร้องที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ารัฐบาลก็มีนโยบายในเรื่องของการ หยุดผลักดันในเรื่องของการใช้เอทานอลนะครับมาเติมน้ำมันเบนซินนะครับ ทำให้ ไม่มีการใช้หัวมัน ภายในประเทศในการผลิตเอทานอลเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีการยกเลิก E85 ด้วยในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็ข้อ 3 ก็คือขอให้รัฐบาลสั่งกระทรวงการคลังนะครับออกประกาศกระทรวงการคลังตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับการผลิตและจำหน่ายเอทานอลในประเทศให้สามารถจำหน่ายสู่อุตสาหกรรมอื่นได้อย่างเสรีเช่นใช้ผสมอาหารใช้ในการผลิตสารเคมีใช้ในการผลิตเครื่องสำอางใช้ในเภสัชกรรมและสาธารณสุขนะครับใช้ในอุตสาหกรรมพลาสติกย่อยสลายได้ ใช้ในอุตสาหกรรมสีและสารเคลือบนะครับใช้ทำความสะอาดใช้สกัดสมุนไพรต่างๆโดยไม่ต้องกำหนดให้ใช้ผสมน้ำมันเชื้อเพลิงเท่านั้นนะครับก็ให้ตอนนี้ถ้าดูระเบียบนะครับของกระทรวงการคลังก็คือในเรื่องของการ จำหน่าย เอทานอลในประเทศไทยเนี่ยก็คือให้สามารถใช้ได้ในส่วนของ ผสมน้ำมันเชื้อเพลิงเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีการส่งเสริมให้ไปใช้ในส่วนอื่นก็จะช่วยซึมซับในส่วนของหัวมันสดภายในประเทศนะครับลดการพึ่งพาการส่งออกได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อ 4 ก็คือขอให้กระทรวงพาณิชย์แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งเพื่อควบคุมผู้ค้าขายแป้งมันและมันเส้นส่งออกไปยังต่างประเทศไม่ให้ขายตัดราคากันในราคาถูกๆแล้วมากดราคารับซื้อหัวมันสดในราคาถูกมากเกินไปจึงส่งผลกระทบต่อราคามันสำปะหลังตกต่ำมากนะครับ นี่คือในส่วนของข้อเรียกร้องนะครับจากเสียงจากพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่ออกมาเรียกร้องแล้วก็ มาส่งเสียงสะท้อนถึงรัฐบาลนะครับให้ช่วยแก้ปัญหาราคามันตกต่ำนะครับ จากต้นปีจนถึงปลายปีราคาร่วงลงมาสูงนะครับ ปีที่แล้วในช่วงต้นปีปีนี้ครับไม่ต้องถึงปีที่แล้วต้นปีปีนี้ขายได้ราคา 3 บาทกว่านะครับปีนี้บางพื้นที่ไม่ถึง2 บาทนะครับก็คือต่ำกว่าราคาปีที่แล้วมากก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ พี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนนะครับก็มีการขู่ยกระดับรวมพลหน้าทำเนียบนะครับ26 ธันวาคมนะครับให้เวลารัฐบาล 5 วันในการรับข้อเสนอและก็ข้อเรียกร้องนี้นะครับไม่รู้ว่าจะทันไหมนะครับถ้าไม่ทันก็ จังหวัดอื่นนะครับว่ายังไงครับอาจจะต้องมีการไปร่วมชุมนุมหน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าแล้วก็ส.เกษตรวันหยุดก็จะติดตาม สถานการณ์ราคามันตกต่ำนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเป็นเสียงสะท้อนนะครับแล้วก็ ให้ ถึงในส่วนของผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ